เวลาที่คบกับแฟนนะคะ ไปนานๆปุ๊บเข้าใจแหละว่า เวลาที่เรากุ๊กกิ๊กกันนะคะบางทีมันเหนื่อยบางทีมันไม่ได้มี passion เหมือนสมัยแรก ๆ ใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยทำงานมาเหนื่อยขนาดนั้นนะคะ จะต้องมาทำการบ้านอีก บางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันฝืนตัวเองเหลือเกิน แต่เรื่องนี้ยังไงมันก็สำคัญผู้หญิงเราเนี่ยมันมองข้ามไม่ได้นะคะ จุดนี้เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขามีความต้องการใช่ไหมดังนั้น ถ้าเรามีความต้องการที่น้อยกว่าเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่า balance ตัวเองให้ดีนะคะ เพราะถ้าคุณนะคะมี passion ครบ intimacy ครบ commitment ที่ครบเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมความรักที่ perfect นะคะ ความรักของคุณก็จะเรียกว่าเติบโตไปทางที่ดี ดังนั้นเรื่องเซ็กส์สำคัญมาก ๆ วันนี้ฟ้ามีตัวช่วยก็คือ Passion Plus นั่นเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณน่ะอยู่ในวัยที่แบบเหนื่อยแล้วไม่อยากจะทำการบ้านเบื่อแล้วนะคะ หรือหมด passion แล้ว Passion Plus ช่วยได้เพราะเขาจะไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของคุณนะคะ เมื่อฮอร์โมนคุณทำงานปกติอยู่ในปริมาณที่มัน balance อยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคุณจะรู้สึกว่ามี energy มากขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องบิ้วอารมณ์ตอนทำการบ้านกับแฟน น้องสาวคุณเนี่ยจะ happy มากขึ้น จะมีความจุยซี่มากขึ้น มีน้ำหล่อลื่นที่แบบในปริมาณที่โอเคมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญมันจะทำให้คุณฟินมากขึ้นด้วย บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันด้านชาแล้วนะคะ คุณจะรู้เลยว่าคุณจะสามารถกลับมาฟินได้อีกครั้งในการทำการบ้านของคุณกับแฟนค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่ามองข้ามเรื่องนี้ ถ้าคุณไม่อยากให้แฟนของคุณไปมีกงมีกิ๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ ดูแลการบ้านของคุณให้ดีและ Passion Plus เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดค่ะ